สรุปทุกปัญหาเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญและวิธีแก้ สวัสดีครับ วันนี้ทางบริษัท KKSiam ร้านขายเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญและก็ตู้น้ำหยอดเหรียญนะครับ จะมาไล่เรียงปัญหาที่เกิดขึ้นจากการใช้งานเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญทั้งหมด จากประสบการณ์นับ สิบ ปีนะครับ มาให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ สำหรับช่างแล้วสามารถมาร่วมทีมงานของ KKSiam เพื่อเรียนรู้และรับงานในภูมิภาคได้นะครับ โดยติดต่อทางไลน์ท้ายคลิปนะครับสำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของเครื่องคลิปนี้เราทำมาเพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจปัญหาเบื้องต้น และคุยกับช่างรู้เรื่องนะครับ เรามาดูปัญหาเลยกันนะครับ ปัญหาแรกคือ error UE นะครับ อันนี้ย่อมาจาก unbalance error ก็คือว่าถังไม่สมดุลนะครับ คือการที่ถังไม่สมดุลเนี่ยมีอยู่ สาม สาเหตุด้วยกันนะครับ สาเหตุแรกคือเครื่องซักผ้าตั้งอยู่บนพื้นที่ไม่ได้ระดับนะครับทำให้เวลาปั่นหมาด ถังซักด้านในซึ่งเป็นสแตนเลสเนี่ยจะกระแทกกับถังอุ้มน้ำภายนอกที่เป็นพลาสติกนะครับทำให้เกิด error ตัวนี้ได้นะครับ วิธีการแก้ก็คือหนุนถังให้อยู่ในแนวระนาบนะครับ แล้วก็อันที่สองเนี่ยก็คือว่าใส่ผ้าเยอะเกินไป การใส่ผ้าเยอะเกินไปจะทำให้เวลาหมุนเหวี่ยง มีแรงกระทำมากนะครับทำให้ถังสแตนเลสส่ายไปส่ายมาได้ง่าย วิธีการแก้ก็คือนำผ้าบางส่วนออกแล้วก็ซักต่อนะครับ ส่วนสาเหตุที่สามของ UE ก็คือว่าผ้าไปกองรวมกันด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งเสื้อผ้าของเราเมื่อกองด้านใดด้านหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็จะเหมือนลูกเหล็กที่ไปถ่วงน้ำหนักไว้ด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเกิดการเอียงตัว แล้วเวลาปั่นหมาดเนี่ยมันก็จะเอียงไปมากขึ้นนะครับ วิธีการแก้ก็คือว่าให้เกลี่ยผ้าให้สมดุลนะครับ ส่วนปัญหานอกเหนือจากนี้ที่ทำให้เกิด UE ก็เป็นเรื่องของตัวเกียร์พังหรือโครงสร้างบิดเบี้ยวนะครับ ซึ่งไม่ค่อยเจอเราก็จะข้ามตัวนี้ไปนะครับ สอง ก็คือ error pe นะครับ ย่อมาจาก pressure error เครื่องซักผ้าเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าตัววัดแรงดันหรือตัววัดระดับน้ำนะครับ โดยวัดค่าแรงดันที่แต่ในระดับน้ำเนี่ยจะมีค่าต่างกันทำให้สามารถแปลงเป็นระดับน้ำได้นะครับ error ตัวนี้จะเกิดขึ้นจากตัววัดแรงดันเสียนะครับ ซึ่งตัววัดแรงดันเสียเนี่ยก็มาจาก สาม ปัจจัยก็คือฝุ่นนะครับ ความชื้นและก็การสั่นสะเทือนนะครับ จากการใส่ผ้ามากหรือพื้นไม่ได้ระดับนะครับ วิธีการแก้ไขก็คือทำการเปลี่ยนตัววัดแรงดันนั้นๆนะครับ และในบางกรณีเราควรที่จะเปลี่ยนขั้วเพราะว่าขั้วมันก็จะเป็นขี้เกลือนะครับ นอกจากนี้ควรจะต้องแก้ปัญหาที่เกิดจากสาเหตุหลักเช่น ฝุ่นความชื้น และการสั่นสะเทือนเพื่อที่จะแก้ปัญหาให้หายขาดนะครับ ปัญหาที่สามก็คือ error ie นะครับ ย่อมาจาก insufficient water error นะครับ คือเป็นความผิดปกติที่เกิดจากน้ำเข้ามาในถังน้อยนะครับ โดยเครื่องจะมีการรับค่าระดับน้ำมาเทียบกับเวลาที่ใช้เครื่องนะครับ ถ้าเวลาผ่านไปนานแล้วระดับน้ำยังไม่ขึ้นถึงจุดที่เหมาะสมเนี่ย error นี้ก็จะเกิดขึ้นนะครับ สิ่งแรกที่ควรไปดูก็คืออะไรที่ทำให้น้ำเข้ามาช้าหรือไม่เข้ามานะครับ แล้วก็สิ่งที่สองก็คืออะไรที่ทำให้น้ำไหลออกจากถัง ในกรณีที่น้ำเข้าปกตินะครับ มาดูสิ่งแรกเลยว่าอะไรที่ทำให้น้ำเข้ามาช้าหรือไม่เข้ามาเลย สิ่งแรกก็คือตัวกรองขาเข้าวาล์วนะครับ มันจะตันนะครับทำให้น้ำผ่านช้าหรือผ่านไม่ได้เลย เราก็แก้ไขได้โดยการนำแปรงมาขัดตัวกรองนี้นะครับ ถัดมาที่ต้องดูก็คือวาล์วน้ำขาเข้าเสียนะครับ ดูว่าถ้าน้ำเนี่ยมีการเข้าปกตินะครับ หมายถึงว่าที่ต้นทางเนี่ยมีน้ำมาแล้วก็เครื่องเนี่ยสตาร์ทปกติ แต่ว่าน้ำเนี่ยไม่ผ่านวาล์วแสดงว่าวาล์วเสียก็ทำการเปลี่ยนวาล์วนะครับ ถัดมาเรามาดูด้านการระบายน้ำนะครับว่าในกรณีที่น้ำเข้ามาปกติ แต่เครื่องกักน้ำไม่อยู่เนี่ยเราก็สันนิษฐานได้เลยนะครับว่าวาล์วระบายน้ำเนี่ยจะต้องมีอะไรไปติดขัดทำให้ปิดไม่อยู่ เป็นตัวการหลักก็คือพวกโครงเสื้อชั้นในหรือเหรียญต่างๆนะครับ แต่ถ้าอยู่ในไซต์งานก่อสร้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นตะปูหรือน็อตนะครับ วิธีการแก้ก็คือถอดวาล์วออกมาดู แล้วก็เอาเศษวัสดุออกแล้วประกอบกลับนะครับ ก็จะใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ถัดมานะครับเราก็มาดูใต้เครื่องแล้วเราก็จะเห็นว่าอาจจะมีอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการ ไอ อี ก็คือตัวชักวาล์วนั่นเองนะครับ ตัวชักวาล์วเนี่ยตัวนี้จะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ต้องวิเคราะห์นานหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเกิดจากปัญหาสองปัญหาแรกเนี่ยมันจะเกิด ไอ อี ขึ้นเลย แต่ว่าถ้าเกิดจากตัวชักวาล์วเนี่ยน้ำเนี่ยมันจะค่อยๆออกมานะครับ แล้วก็ทำให้ระดับน้ำมันลดลงทำให้เกิด ไอ อี แต่ว่าต้องผ่านไประยะเวลาหนึ่งนะครับ ถัดมาข้อที่สี่นะครับก็คือ error oe นะครับ หรือย่อมาจาก overflow error นะครับ คือน้ำล้นหรือน้ำไม่ระบาย มีสองแบบให้วิเคราะห์นะครับ ก็คือว่า oe แล้วมีน้ำเต็มถังกับ oe แล้วไม่มีน้ำในถังนะครับ แบบแรกคือ oe แล้วมีน้ำเต็มถังเนี่ยก็ตรงไปตรงมาคือน้ำไม่สามารถระบายออกจากเครื่องได้นะครับ เมื่ออยู่ในจังหวะเดรน ตัวเครื่องจะตรวจสอบระดับน้ำว่าถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็จะเกิด error oe ขึ้นนะครับ สาเหตุหลักก็คือมีเศษผ้าหรือวัสดุนิ่มๆนะครับ หรือเศษสิ่งสกปรกไปอุดตันที่บริเวณวาล์วหรือสายน้ำทิ้งไม่ให้ระบายน้ำได้เร็วพอนะครับ วิธีการแก้ก็คือเปิดวาล์วและสายน้ำทิ้งมาตรวจสอบ แล้วเอาเศษต่างๆออกไปนะครับ รุ่นใหม่ๆก็จะมีพวกซองน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ที่ชอบใส่กันลงในถังนะครับ มาดูแบบที่สองนะครับ คือ OE แล้วไม่มีน้ำในถังนะครับ คือไม่มีอะไรไปขวางวาล์วไม่ให้ระบายนะครับ น้ำระบายได้หมด แต่เครื่องไม่ได้รับสัญญาณว่าระดับน้ำลดลง เพราะตัววัดแรงดันเสียนะครับ ทำให้เห็นว่าน้ำยังเต็มถังอยู่ แม้น้ำจะไม่มีแล้ว จะขึ้น error ว่า OE นะครับ วิธีแก้ก็คือเปลี่ยนตัววัดแรงดันนะครับ มาถึงข้อที่ห้านะครับ คือ error LE นะครับ เป็น error ที่เครื่องพบว่ามีปัญหาเกิดขึ้นที่ตัวขับหมุนถังหรือใบนะครับ ซึ่งก็คือมอเตอร์หรือเกียร์นั่นเอง สิ่งที่พบบ่อยก็คือเวลาเราใส่ผ้าเยอะๆนะครับ ผ้าก็จะหลุดไปพันแกนเพลานะครับ ทำให้กระแสไฟที่ไปที่มอเตอร์สูง เครื่องจึงฟ้องว่ามีปัญหานะครับ ซึ่งถ้าไม่แก้มอเตอร์กับเกียร์ก็จะเสียไปด้วยนะครับ วิธีการแก้ก็คือเอาเศษผ้านั้นออกมานะครับ จากที่กล่าวไว้ว่าถ้าเราไม่ได้แก้ปัญหา LE เนี่ย จะทำให้เกิดมอเตอร์หรือเกียร์เสียนะครับ หรือว่ากรณีที่เป็นผ้าชิ้นใหญ่ไปขวางเนี่ย เกียร์กับมอเตอร์ก็อาจจะเสียเลย วิธีการแก้เราก็ต้องเปลี่ยนในส่วนของตัวมอเตอร์หรือเกียร์นะครับ ถัดมาคือปัญหาที่หกนะครับ ก็คือใบซักหลุดนะครับ เกิดได้สองสาเหตุคือตัวน็อตล็อกขาดนะครับ หรือว่าเพลาเกียร์ขาดนะครับ เราสามารถแก้ไขได้โดยการเปลี่ยนชิ้นส่วนที่เสียนะครับ ถัดมาก็คือข้อเจ็ดนะครับ ปัญหาคือหยอดเหรียญแล้วไม่ทำงาน แบ่งเป็นสามแบบหลักๆนะครับ แบบแรกก็คือช่องรับเหรียญเสียนะครับ ถ้าแค่หน้ากากแตกเราก็เปลี่ยนหน้ากากนะครับ แต่ว่าถ้าช่องรับเหรียญเสียเราก็ต้องเปลี่ยนทั้งช่องรับเหรียญเลยนะครับ ข้อที่สองก็คือเหรียญค้างในช่องรับเหรียญ วิธีการแก้ก็คือถอดช่องรับเหรียญออกมานะครับ แล้วก็แกะเอาสิ่งที่ติดออกมา แล้วก็จะกลับมาใช้งานได้นะครับ สามนะครับก็คือแผงวงจรของกล่องรับเหรียญเสียนะครับ อาจจะเกิดจากการช็อตหรือไม่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเครื่องรับเหรียญขึ้นจำนวนแล้วเนี่ย เครื่องซักผ้าทำงานปกติ แล้วก็แผงวงจรของเครื่องซักผ้าก็ทำงานได้ปกติ แสดงว่าแผงวงจรของกล่องเนี่ยเสียนะครับ ข้อที่แปดนะครับก็คือปัญหาน้ำนองใต้เครื่อง ก็จะมีห้าปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหานี้ได้นะครับ ปัจจัยแรกก็คือตัววาล์วน้ำเข้ารั่วนะครับ ไม่สามารถกักน้ำขาเข้าได้อยู่นะครับ อาการที่พบก็คือเมื่อถึงจังหวะซักแล้วนะน้ำต้องหยุดนะครับ ถ้าน้ำไม่หยุดแล้วก็ไหลล้นจนกระทั่งไหลออกมาด้านนอกเนี่ยแสดงว่าวาล์วน้ำเข้าเสียนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนวาล์วน้ำเข้านะครับ แล้วก็ปัญหาข้อที่สองก็คือสปริงตัวซีลถังนะครับ ยื่นมาขัดปากซีล ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยซีลจะกั้นน้ำไม่อยู่นะครับ น้ำจะค่อยๆไหลซึมลงมาด้านล่างนะครับ เราก็ต้องงัดตัวสปริงให้เข้าไปที่ซีลเหมือนเดิมนะครับ อันที่สามก็คือตัววัดแรงดันเสียนะครับ จะไม่สามารถแจ้งระดับน้ำที่ถูกได้ทำให้เครื่องเนี่ยไม่ปิดวาล์วนะครับ เมื่อเครื่องไม่ปิดวาล์วเนี่ยมันก็จะปล่อยน้ำมา ซึ่งตัวเนี้ยก็จะต่างกันกับเคสแรกนะครับ ที่ว่าวาล์วน้ำรั่ว เคสนี้ก็คือว่ามันจะปล่อยน้ำจนกระทั่ง น้ำมันล้นที่ตัวถังเลยนะครับ แล้วก็ยังไม่ถึงขั้นตอนการซักนะครับ อันที่สี่ก็คือสายน้ำทิ้งโดนบาดรั่ว หรือว่าสายน้ำทิ้งเนี่ยมันกรอบแตกนะครับ ตัวนี้ก็ทำให้น้ำนองใต้เครื่องได้นะครับ แล้วก็ข้อที่ห้าก็คือถังอุ้มน้ำแตกนะครับ สืบเนื่องมาจากเกิด UE บ่อยนะครับ ถังตัวที่เป็นถังสแตนเลสเนี่ย มันก็กระแทกกับถังอุ้มน้ำทำให้เกิด ตัวถังอุ้มน้ำแตกนะครับ เคสนี้น้ำจะไหลออกมาจำนวนมากนะครับ มาถึงอันสุดท้ายนะครับก็คือหนูเข้าไปทำรังในเครื่องนะครับ ความเสียหายก็จะเกิดตั้งแต่น้อยที่สุดก็คือว่าตัววัดแรงดันเสียนะครับ จนกระทั่งมากที่สุดก็คือตัวแผงวงจรหรืออุปกรณ์ต่างๆเสียนะครับ เคสนี้นี่คือจะทำให้เกิดปัญหาได้เยอะมาก เราก็ต้องป้องกันโดยการใช้ถาดกันหนูที่เครื่องให้มานะครับ แล้วก็วางในจุดที่มันไม่รกมากนะครับ โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการไล่เรียงตัวปัญหาต่างๆ แล้วก็สรุปวิธีการแก้ให้นะครับสำหรับใครที่สงสัยหรือว่าเป็นช่างที่อยากจะร่วมทีมกับ KKSiam นะครับ สามารถติดต่อได้ตามไลน์ตัวนี้เลยนะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ